เป็นเรื่องที่มาคุยกันอยู่แล้วนั่นเป็นเรื่องที่น่าเหมือนกับเพิ่งมารู้ความจริงอ่ะก็คือธนาธรยอมรับแล้วว่าตัวเองไปพบกับทักษิณที่ฮ่องกง
พี่โกหกป้าเพราะช่อเขาบอกว่าไม่ได้ไป
อันนั้นมันก่อนหน้านู้นอันนี้มันคลิปล่าสุด <laughs> คลิปล่าสุดกรรมกรข่าวใช่ไหมก็ทนคุณพี่สรยุทธ์แกก็ถามสองสามรอบนะว่าตกลงไปไม่ไปพบไม่พบ
คือก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอยู่พักหนึ่งอ่ะกว่าจะตอบให้ตรงอ่ะเป็นนักเรียนนอกรุ่นเดียวกับพิธาเปล่า
ครับ <laughs> รุ่นพี่หน่อยไหมธนาธรน่าจะเป็น
เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่นพี่
รุ่นพี่กว่าครับ เรื่องนี้วิจารณ์ยังไงดี
โกหกคือโกหกพี่
ครับ
ไม่ต้องวิจารณ์อะไรเลยคนโกหก คือทำไมอ่ะไปเจอทักษิณแล้วยอมรับไม่ได้เหรอ พรรคเพื่อไทยมันก็ไปเจอกันคึกหมด
อ่า
แต่คุณนะอยู่อีกพรรคหนึ่งคุณไปเจอเขาทำไม
อ่า
ประเด็นก็อยู่ตรงนั้นเพราะเวลานั้นคือการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาล
ครับ อืม
แล้วคุณนะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ครับ
คุณเกี่ยวข้องอะไร
ครับ
คือทั้งทักษิณและธนาธรเนี่ยล้วนเป็นคนที่ไม่ควรเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองทั้งคู่
จริง
กฎหมายห้าม
อ่า
และสามัญสำนึกควรมี
อืม
แต่ดันไม่มีทั้งคู่ และทั้งตัวคนและตัวพรรคก็ไม่ได้รังเกียจอะไรในการที่ซิกแซกทางกฎหมายกันตรงนี้ นี่คือมาตรฐานของพรรคการเมืองของประเทศนี้หรอ ใช่ไหม
อืม
สุดท้ายก็ไปเจอแล้วพอสรยุทธ์ถามว่าแล้วคุยอะไรกันบ้าง <laughs> คุยเรื่องหลาน ถามทักษิณว่ามีหลานแล้วเป็นยังไงบ้าง คือบินไปฮ่องกงเพื่อจะไปถามแค่นี้เหรอ โทรถามเอาก็ได้มั้ง
ครับ
แล้วก็สนิทสนมชิดเชื้อกันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
มันเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัว
ทั้งสองคนเนี่ยโดนยุติทางการเมืองไม่เกี่ยวข้องนะคนหนึ่งเป็นนักโทษชายหนีคดีในวันนั้นที่อยู่ฮ่องกงถูกไหม
ใช่ ครับ
อีกคนหนึ่งเนี่ยให้หยุดทางการเมืองห้ามดำรงตำแหน่งใดๆเป็นเวลา10 ปีเพราะคุณมีปัญหาทางด้านการทำพรรคการเมืองของคุณ
ครับ ครับ
คุณจึงไม่ควรมาเกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลได้หรือว่ามาเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองในปัจจุบันได้
แล้วก็ไปตั้ง กลุ่ม ไม่ควรเลยไม่ควร
แต่เป็นที่รู้กันว่าจริงๆแล้วเขาดูจะมีอิทธิพลสูงมาก ในทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลพูดตรงๆกันเลยเนี่ย
ก็พูดชัดๆก็คือทั้งสองคนเป็นเจ้าของพรรคตัวจริงไงที่คนก็พูดกันว่าทักษิณก็คือเจ้าของพรรคเพื่อไทยธนาธรก็คือเจ้าของพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นการตั้ง
อ่า อ่า ครับ
ลอกคราบมาจากพรรคอนาคตใหม่
ครับ
ที่ถูกยุบพรรคยุบเพราะธนาธรเองนั่นแหละนะครับเรื่องปล่อยกู้ใช่ไหม
อืมอืมดังนั้นการไปเจรจาไปพบกันก็น่าจะมีการพูดคุยกันถึงอนาคตอันใกล้ในการที่จะมารวมกันได้ไม่รวมไม่ได้ทั้งหลาย
คือไปคุยเงื่อนไขกันนั่นแหละ
อืมครับ
ว่า รวมกันจะยังไงเพราะว่ามันห่างกัน10เสียงไงนึกออกไหม
ครับ
มันห่างกัน10 เสียง
151กับ 141
และในกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้มีข้อบังคับใดเลยว่าห้ามพรรคลำดับที่2ตั้งรัฐบาล
ครับ
จริงๆเพื่อไทยเขาตั้งรัฐบาลแข่งได้ตั้งแต่วินาทีแรกแล้วเขาก็จะได้รับเสียงโหวตอยู่แล้วเพราะว่ากระบวนการโหวตมันก็ต้องโหวตต้านพรรค ก้าวไกลอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อไทยก็เนียนเล่นบทพี่ชายที่แสนดีโดยลำดับมาเรื่อยๆ
โอเคแต่โดยมารยาทคือเขาจะให้พรรคที่มากที่สุดก่อนถูกไหมพรรคอันดับหนึ่งก่อนแต่ถ้าคุณทำไม่ได้ก็เป็นสิ่งที่พรรคอันดับสองก็มีโอกาสที่จะไปหาเสียงสนับสนุนมา
ตอนลุงตู่ไม่เห็นมีมารยาทเรื่องพวกนี้กันเลยก็โหวตกันเลยในสภานัดแรกก็ลุงตู่ก็ชนะสสโหวตก็ผ่านสวโหวตก็ผ่าน
ลุงตู่กับตอนนั้นพลังประชารัฐกับเพื่อไทยตอนนั้นใกล้กันมากมัน ตัวที่นั่งมันพอๆกัน
นี่ก็ห่างกัน10
อ่ะ10ยังห่างนะ10ถือว่าห่าง
ในทางการเมือง
ไม่เป็นนะ
แทบไม่มีนัยยะสำคัญนะ 10เนี่ย
ครับ เท้าความอีกทีหนึ่งกลับไปที่ตอนลุงตู่เนี่ยคือทีเดียวจบเลยม้วนเดียวจบ
ทีเดียวจบเหมือนเดียวจบ
ถูกไหม
แต่เอกฉันท์นะ
แล้วก็แข่งกับใครแข่งกับธนาธร
แข่งกับธนาธร
ซึ่งไม่ใช่เพื่อไทยด้วย
ไม่ใช่เพื่อไทย
เออตอนนั้นเพื่อไทยก็ไม่ส่ง
เพื่อไทยเขา
เขารู้อยู่แล้ว
เป็นคนเสนอชื่อธนาธร
<laughs> เขาเป็นคนซื้อ
<laughs> เขาเนี่ยได้สสเยอะสุดแต่เขาเสนอชื่อธนาธรพี่
ซับซ้อนชีวิต ครับ แล้วคุณจะว่า
มันประหลาดมาก
มันก็ว่าไม่ได้อยู่ดีนะ
ผมนั่งในสภาผมก็โหวตประยุทธ์
ใช่ นั่นแหละ
<laughs> ไม่ประหลาดเลย
ครับ
คือถ้าผมอยู่พรรคเพื่อไทยผมก็ยังงงพรรคตัวเองด้วยซ้ำไปนะว่าไปเสนอชื่อธนาธรทำไมอ่ะ พรรคตัวเองเสนอไว้ตั้ง3ชื่อ
ขณะนั้นมี
คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็ชัยเกษมนิติสิริ
ชัชชาติสิทธิพันธ์ แหมความจำดีมาก
เราเสนอไว้3ชื่อแต่เราดันไปเสนอชื่อคนอื่นจากพรรคอื่นเนี่ย
ธนาธร
เราจะอธิบายกับคนที่เลือกเราให้คะแนนพรรคเรายังไง
ซึ่งวันนั้นอนาคตใหม่มีแค่ประมาณ50กว่าที่นั่งถูกไหม
ใช่ มีน้อยกว่ารอบนี้
ใช่
นั่นน่ะ
ครับ
คุณอธิบายกับคนให้คะแนนคุณยังไง ใช่ไหม
ครับ
อีตอนไปหาเสียงบอกว่าเราเสนอ3ชื่อ3คนนี้นะใส่คะแนนกันเข้ามาพอถึงเวลาเสนอชื่อธนาธรมันคืออะไรมันการที่สภารัฐสภาโหวตพลเอกประยุทธ์ก็ไม่แปลก
ครับ แล้วสุดท้ายพลเอกประยุทธ์ก็ได้คะแนนในสส มากกว่า
ใช่
ครึ่งจริงๆด้วยนะครับแล้วก็ไปได้คะแนนในสวอีกใช่ไหม
ครับ ใช่ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเคลียร์แต่ว่าอย่ามาพูดคำว่ามารยาทกับผมผมเป็นคนไม่มีมารยาทผมก็เห็นว่าการเมืองเอาจริงๆก็ไม่ได้มีมารยาท
ครับ
แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเล่นบทมีมารยาทเพราะเขายังไม่พร้อมกับจะแตกหักกับก้าวไกลตอนนั้นเพราะมวลชนก้าวไกลมันแรงเขายังไม่พร้อมรับรถทัวร์หรืออีกประการหนึ่งก็คือเกิดจากการที่สองคนนี้เขาไปเจอกันก็เป็นไปได้ ถูกไหมฮะ ไม่งั้นไปเจอกันทำไมอ่ะ มีหลานแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ต้องถามกันเหรอ
การให้สัมภาษณ์กับรายการของสรยุทธ์เนี่ยเพิ่งจะให้สัมภาษณ์กันเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่วันสองวันนี้แหละ
ทำไมจึงเอาเรื่องนี้มาพูดกันในวันนี้ ทั้งที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณ2 เดือนที่แล้ว ถูกไหมครับ
คืออย่างนี้เอางี้ก่อนเลยนะ ทำไมสรยุทธ์เอาธนาธรไปออกรายการ
ทำไมสรยุทธ์เอาธนาธรเพราะธนาธรเป็นคนออกมาพูดเรื่องดิจิตอล10,000
ตะ
500,000 ล้านบาทควรจะไปทำอะไรเขาเพิ่งมา present เมื่อไม่นานนี้
และทำไมอยู่ๆมีคำถามนี้เกิดขึ้นในรายการ
อันเนี้ยอยากจะชวนคิดเหมือนกันว่า
มันประหลาดไหมล่ะ
ทำไมจึงมีคำถาม
มันไม่ได้มีกระแสเรื่องนี้เลยในเวลานี้ ทำไมอยู่ๆมีคำถามนี้เกิดขึ้นในรายการ
มีคำถามที่ว่าไปพบกับทักษิณจริงหรือไม่คุยกับทักษิณไหม
ครับ
ตรงนี้ต้องการส่งสัญญาณอะไรไหม
แล้วคนอย่างสรยุทธ์น่ะอยู่ๆจะถามคำถามนี้กับธนาธรเหรอ
ไม่
ในเมื่อเขาก็คือกองเชียร์ธนาธร
ไม่ ก็เชื่อว่าต้องเตรียมกันก่อน ต้องถูกป่ะมันไม่มีอะไรสดๆหรอก
ผมจึงคิดของผมว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ชงกันไว้แล้ว
ใช่ครับครับ
รอเสิร์ฟเท่านั้นเองเพราะนั้นก็จะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้นำหน้ามาก่อนเพื่อจะมาถึงคำถามนี้
ครับ แต่จะโยนเรื่องนี้แหละว่าผมเคยไปคุยกับคุณทักษิณมาก่อนแล้ว
เพื่ออะไร
ก็ส่งสัญญาณไปกับกลุ่มต่างๆว่าขณะนี้ ก้าวไกลกับทักษิณเพื่อไทยน่าจะยังจับมือกันอยู่ อันนี้ผมตีความอย่างเงี้ย
พี่ตีความว่าจับมือกันอยู่
ยังจับมือกันอยู่และก้าวไกลจะไม่เล่นบทของการเป็นฝ่ายค้านที่เขาเรียกอะไรฝ่ายค้านชัดเจนฝ่ายค้านแบบ
เอามึงให้ตาย
ดุดัน แบบอะไรนะแบบพุ่งเป้าอะไร
ซึ่งเขาก็ไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
นะเขาก็ไม่ได้ทำไง
เอามาเทียบพฤติกรรมเขาตอนนี้กับตอนที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย
ฮะ
โอ้โหตอนนั้นแบบว่าอย่างกระสุนมือปืนนะใช่ไหมฮะ
<laughs>
ผลิตกระสุนวาทกรรมทุกวันตั้งกระทู้ถามทุกครั้งที่มีการประชุม
อืม อ่า ใช่
เดี๋ยวเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเดี๋ยวเปิดอภิปรายเป็นการทั่วไป
ครับ
มีช่องอะไรที่จะเปิดเวทีด่าประยุทธ์ได้ด่าตั้งคำถามได้ตั้งคำถามตรวจสอบได้ตรวจสอบ
กระทู้ถามสดต้องมาตอบเองไม่ตอบเองไม่ได้ถูกไหม
ความเข้มข้นแบบนั้นไม่ปรากฏขณะนี้
ครับ
สองพรรคเนี้ย เขาจะไปยังไงกันต่อพี่ ในเมื่อรอบหน้าเนี่ยผมนะคิดว่ารอบหน้าเวทีการเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของเพื่อไทยฟัดกับก้าวไกล
ผมว่าอย่าเพิ่งไปคิดถึงรอบหน้า ในระหว่างทางเนี้ยมันจะมีจังหวะหนึ่งก็คือสวหมดอำนาจ ถูกไหม
ถูก
ในเดือนพฤษภาคมปีหน้า
ครับ
ถ้าจะวิเคราะห์กันก็คือว่าในจังหวะนั้นที่สวหมดอำนาจตรงนั้นต่างหากที่
คนของใครจะเข้าไปเป็นสวจำนวนเท่าไหร่แต่มันไม่มีผลต่อการโหวตนายกแล้วนะครับแต่มันจะมีผลเรื่องผ่านกฎหมายต่างๆ
แต่ว่าผมก็เลยถามว่ารัฐบาล แต่รัฐบาลจะเปลี่ยนไหมตรงนั้น ตรงนั้นนะรัฐบาลอาจจะเลือกได้ทั้งยุบสภาหรือไม่ยุบสภาแต่มาร่วมกันใหม่
ผมจับประเด็นพี่ได้แล้วว่า
ครับ
เพื่อไทยไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเกิดภูมิใจไทยจะดีดตัวออกไป
ถูกต้อง
รวมไทยสร้างชาติจะดีดตัวออกไปพลังประชารัฐไม่ไปไหนหรอก
ครับ <laughs> ดีตัวออกไปก็ได้
สมมติว่าเขาออกไปด้วยก็แล้วกันเนี่ย พรรคเพื่อไทยไม่จำเป็นต้องยุบสภา
ครับ
พรรคเพื่อไทยก็แค่เชิญพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลด้วยกัน
151บวก141เนี่ย 290
เหลือเฟือพี่
ใช่ไหม